โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับ ตลอดเวลาที่เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เราจะได้พบกับเหล่านักผจญภัย ผู้หลงใหลในความสวยงามของธรรมชาติ ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำกิจกรรมของที่นี่ ซึ่งเราเองก็ไม่พลาดช่วงเวลาดีๆ กับโอกาสที่จะได้ดื่มด่ำธรรมชาติอันสวยงาม จึงขอพาทุกท่านออกเดินเท้าลัดเลาะไปตาม glacier หรือธารน้ำแข็งอันยิ่งใหญ่ จะน่าสนุกหรือสมบุกสมบันแค่ไหน ออกไปลุยกันเลยครับ
มาแล้วครับกระเช้าของเรานะครับผมเชื่อว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องสวยแน่เลยฮะไปเลย เฮ้ยอันนี้ดีนะปกติพอเราขึ้นกระเช้าเนี่ยเราจะไม่ได้นั่งครับ อันนี้ได้นั่งแบบชมวิวแบบสวยๆเลย ขึ้นมาแล้วครับมองเห็นวิวด้านล่างด้วย ที่สำคัญคือจากตรงนี้คุณผู้ชมถ้าได้เห็นภาพนะผมไม่นึกไม่ออกเลยนะว่าผมจะเห็นมหาธารน้ำแข็งเนี่ยได้แบบกว้างขนาดไหนเพราะว่าดูจากเนี่ยดูสิฮะฝั่งเนี้ยดูไม่มี glacier เลยแต่ฝั่งนู้นมีแน่นอนจากยอดเขา ก็แปลกดีเหมือนกันครับว่าธรรมชาติเขาจะแบ่งโซนสัดส่วนได้ชัดเจนขนาดนี้เลยฮะเดี๋ยวต้องลองไปดูครับดูให้เต็มตา ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับเรากำลังจะเดินขึ้นไปชม viewpoint ที่ไกด์ของเราเนี่ยบอกว่าจะได้เห็น glacier แบบเต็มตาแบบใหญ่มากๆอยากรู้เหมือนกันครับว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนี้ก็ ขึ้นมาตอนแรกคิดว่าจะหนาวไม่หนาวครับร้อนครับ ร้อนเลยฮะดูสิฮะสบายๆเลย แต่สองข้างทางเนี่ยผมสังเกตนะครับก็ มันเป็นหินแบบหินแตกๆแบบหินก้อนใหญ่ๆครับซึ่งจากที่ผมเนี่ยอยู่เอาเรียกว่าเป็นเด็กน้อยอะอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยครับก็ไม่เคยเห็นไงก็พอขึ้นมาก็แบบเห็นความแตกต่างว่า glacier เนี่ยมันสูงกว่าเราเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ทำไมตรงนี้ไม่มี glacier ปกคลุมครับแต่เป็นหินแบบ ซึ่งผมว่ามันเป็นความแปลกของธรรมชาติที่มันสร้างสรรค์ทำให้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับชอบตรงนี้แหละ เหมือนภาพวาดเลยอะดูดิ โอ้โหสวยมากครับไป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  ดูใกล้ๆ ต้องตรงนู้นต้องตรงนู้น คือเขาเป็นแนวแบบแนว glacier ยาวมาตั้งแต่แบบ สุดขอบฟ้าตรงนู้นเลยครับ ดูดิ เป็นแนว glacier แบบเราเห็นใกล้มากครับ เราไม่สามารถเดินลงไปได้นะ แต่เห็นแค่นี้ก็แบบเต็มตาแล้วครับ แล้วเขาบอกว่าทุกๆ1ปีเนี่ยนะครับ glacier เนี่ยเขาจะละลายไปที่ประมาณ 20 เมตรครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ละปีที่เรามาเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาก็จะค่อยๆละลายไปเรื่อยๆละลายไปเรื่อยๆครับ แต่ข้อมูลมาใหม่เพิ่มเติมครับเขาบอกว่าใน 70 ปีเนี่ยนะครับน้ำแข็งของอเลสอารีนาหรือว่าอเลส glacier ตรงนี้เขาจะละลายหมดครับคุณผู้ชมครับ 70 ปีนะครับ นี่คือถ้าเกิดว่าผมอายุ 90 เนี่ยเขาหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงชีวิตคนเนี่ยเราจะต้องรักษาเขาไว้ครับ เรื่องของ climate change เรื่องของภาวะโลกร้อน เราควรจะต้องให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ดูจากความยาวของเขาเริ่มต้น ผมไม่รู้นะเริ่มต้นจากตรงนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเรามองไปถึงไกลสุดลูกหูลูกตาตรงนู้น ยาวประมาณ 20 กิโลครับ และมีอีกเพิ่มเติมคือถ้าคุณผู้ชมมอง เป็นขาวๆตรงนู้นนะ ตรงร่องภูเขาตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าลึกลงไปเนี่ยนะครับ 800 เมตรครับ ใต้ธารน้ำแข็งลงไป 800 เมตร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าละลายเนี่ย มวลมหาน้ำนะฮะมวลมหาของน้ำเนี่ยนะครับที่มันจะไหลลงไปสู่หมู่บ้านเนี่ยมันจะขนาดไหนครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาดูให้เห็นกับตาถึงความยิ่งใหญ่ของมรดกโลกที่เขาถูกจัดให้อยู่ในยูเนสโกนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อนะครับ เราจะ hiking กันประมาณ 3 กิโล เพื่อที่จะไปอีกถึง 1 จุดหมาย ที่เราจะได้ไปดู glacier กันนะครับ นั่นก็คือมูสฟูแต่คุณผู้ชมเห็นด้านล่างผมไหมฮะ ทางไหนวะทางนู้น เราจะเห็นด้านล่างนั้นนะครับผมเป็นทะเลสาบสีน้ำเงินครับ ตามชื่อเลยครับเขาชื่อว่าบราวเซ่แปลว่า Blue Lake สีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ มันก็ดูไกลเหมือนกันนะ 3 กิโลเนี่ยเราจะเดินลงไปเรื่อยๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ เราขึ้นมาขนาดนี้ เราก็ไป hike ให้คุณผู้ชมได้แบบผจญภัยพร้อมกับพวกเรากันเลยดีกว่าครับไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับไป ก็คุณเจสสิก้านะครับเขาก็บอกว่าถ้าอยู่ตรงนี้เราสามารถถ่ายวิวของ glacier ได้นะครับ แต่ทางที่เราเดินจะต้องเดินไปฝั่งนู้นไปเราไปดูวิวเพิ่มเติมมาหน่อยดีกว่าเผื่อได้อีกหนึ่งมุมที่เราจะได้ถ่ายรูปสวยๆไปฝากคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผมมายืนอยู่อีกหนึ่งจุดครับที่ถ่าย glacier ได้สวยมากครับ ด้านหลังคือแบบเห็นแบบ ธารน้ำแข็งยาวไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ แล้วก็มองไปด้านล่างเนี่ยโอ้โห เห็นแบบเทือกเขาเต็มไปหมดสวยมากครับ แต่ก็เหนื่อยมากเช่นกัน นี่สินะคือ การ hiking แบบ100 เมตร ยังไม่ถึง 3 กิโลเลย
สำหรับเส้นทาง hiking ที่อเลตอารีนาเราก็จะเดินลัดเลาะไปตามเทือกเขาและธารน้ำแข็ง โดยระหว่างทางก็จะมีโขดหินน้อยใหญ่ เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงการผจญภัยได้อย่างแท้จริง ใครที่มาเที่ยวอย่าลืมเตรียมตัวมาให้พร้อมกันด้วยนะครับ
เราเจอหนึ่งสัญลักษณ์นะครับที่ถ้าคุณมา hiking เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางครับถ้าคุณเจอแบบนี้แปลว่าคุณไม่ได้หลงนะครับคุณมาคนเดียวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยเจอแบบนี้นะแต่ถ้าเดินไปแล้วอ้าวขาวแดงไปไหนนั่นแหละฮะ หาทางออกให้ได้เลยครับตัวใครตัวมันแต่ตอนนี้เราเดินได้อยู่ครับตามเส้นทางนี้ไป โอเคครับตอนนี้ผมว่าน่าจะผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ ที่เราเดินไฮกันลงมานะครับเรามาจากบนยอดตรงนู้นผมไม่เชื่อตัวเองเลยว่าผมจะแบบ ผ่านมาได้นะครับด้วยการไฮกิ้งนะฮะ แต่สังเกตไหมว่าผมต้องถอดแบบเสื้อกันหนาวตัวนอกออกแล้วฮะ เริ่มมีเหงื่อ ไปลุยกันต่อดีกว่าครับ มาสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็มีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากซื้อมากนะครับน่าจะซื้อตั้งแต่วันแรกที่เราเดินทางมาแล้วก็คือ ไม้ที่เขาใช้ hiking นะครับเขาบอกว่า มันจะช่วยให้เรา hiking ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเหมือนแบบเราอะ มีขาเพิ่มมา2ขาครับ แต่ว่าเท่ากับกรุงเทพไปก็ไม่รู้ไปใช้ตอนไหนนะ
หลังจากพิธีกรของเราเดินไปได้สักพัก ก็เริ่มสังเกตว่าสภาพแวดล้อมระหว่างเส้นทาง hiking เริ่มเปลี่ยนไป จากที่มีโขดหินก็เริ่มมีสีสันจากต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมทั่วพื้นที่ของเทือกเขา เติมเต็มความสวยงามของธรรมชาติให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เชื่อว่าการเดินทางในครั้งนี้ คงเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนมากๆครับ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมนักท่องเที่ยวอ่ะ เขาถึงชอบเดิน hiking กันที่สวิตเซอร์แลนด์ คุณดูดิ เส้นทางที่เรามามันมีทั้งคดเคี้ยวมันมีทั้งความลำบากมันมีทั้งความสวยงามของธรรมชาติ เนี่ยครับ เห็นต้นไม้เห็นแบบดอกไม้เพียบเลย ชอบมาก อีกหนึ่ง viewpoint ครับนั่นคือมูสฟูครับ หายเหนื่อยครับคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่าเราได้เห็น glacier กันอีกหนึ่งมุมครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะจบที่ต้นทางที่ผมบอกไปว่ามันจะดูแห้งๆแต่เดินมาเรื่อยๆครับ ก็เห็นกันอีกเพียบเลยว่ามันยาวมา แล้วก็สามารถไหลไปถึงด้านนู้นครับ สมแล้วครับที่เขาเนี่ยยาวประมาณ20กว่าโล สุดยอดจริงๆ สระตรงนี้ครับชื่อว่าเบราเซ่ครับทะเลสาบสีน้ำเงินฮะ เห็นแบบ ทิวเขาเนี่ยตัด reflect กับตัวของน้ำครับอย่างชัดเจนสวยมากๆครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถนั่ง cable car เนี่ยนะฮะลงมาตรงนี้เพื่อมาแบบสัมผัสกับวิวสัมผัสกับบรรยากาศได้แล้วค่อยลงกลับไปที่หมู่บ้านเราก็เป็นหนึ่งคนที่ทำแบบนั้นครับแต่ตอนนี้ เวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวไม่ทันลงไปหมู่บ้านครับไปกลับกันลงหมู่บ้านกันดีกว่า
ได้เวลาร่วมสนุกของฝากสุดพิเศษฟรี ๆ ถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าธารน้ำแข็งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร ระหว่าง TF1 Glacier หรือ TF2 Gladiator สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 3 รางวัล รับไปเลย กระบอกเก็บน้ำจากสวิตเซอร์แลนด์จากทางรายการไปเลยครับ ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
และแล้วเวลาแห่งความสุขก็หมดลงครับคุณผู้ชมครับเราเดินทางมาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนี้เข้าวันที่ 8 แล้วนะครับเวลาผ่านไปไวมากอยากอยู่ที่นี่แบบยาวๆเลยครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับก็อย่าลืมนะครับมาแบบที่เพชรเดินทางมาได้เลยนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์และถ้าจะให้ดีนะครับมาที่รัฐวาเล่นั่นเองนะครับเพราะคุณจะได้เจอกับประสบการณ์ที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกับผมครับครั้งแรกของผมกับการเห็นหิมะครั้งแรกของผมกับการเดิน trekking และครั้งแรกของผมครับกับการได้มาเจอกับอากาศที่ติดลบแบบ 2-3 องศาแบบนี้นะครับหนาวมากจริงๆคุณผู้ชมครับถ้ามีโอกาสเรียนเชิญได้เลยนะครับความรู้สึกของเพชรนะครับที่ได้มาสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องบอกว่าประทับใจมากๆทุกวันทุกวินาทีมีความสุขที่สุดถือเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมต้องมาเยือนให้ได้และวันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วนะครับกับการมาเยือนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับนอนตายตาหลับอย่างสมบูรณ์แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหเอาโอเคเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณผู้ชมได้มาดูสัปดาห์นี้แต่พลาดสัปดาห์อื่นครับย้อนดูได้ที่ YouTube ของเรานะครับ The First Ultimate รับรองว่าคุณจะหลงรักสวิตเซอร์แลนด์มากยิ่งขึ้นไปอีกครับและทริปดีๆแบบนี้ครับจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับหากขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับขอบคุณงามๆกับ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Super Rich 1965 สีส้ม The First Tour and Travel Glacier Express วาเลแมทฮอนรีเจียนสมุไล Wi-Fi The World is yours.
เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ใครจะประจำการที่ประเทศไหนรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกวันเสาร์9โมงครึ่ง PPTV HD 36 The First Ultimate เที่ยวสุดโลก วันนี้ขอตัวใช้เวลาที่เหลือกับบรรยากาศสุดชิลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันต่อนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ สวิตเซอร์แลนด์ โอ้ย สุดๆสุดๆ
เขาสร้างอนุสาวรีย์ของลาปูลาปูขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงวีรบุรุษตัวจริงของฟิลิปปินส์นะครับผม ด้านหลังเป็น mango wood หรือว่าเป็นไม้มะม่วง คือมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ แปลกมากผมเพิ่งรู้ว่าไม้มะม่วงทำเสียงดีมาก น่ารักมากเลยตัวใหญ่มาก นี่มาอีกตัวแล้ว